สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รีโนเวทบ้านเดิมยังไงให้กลายมาเป็นบ้านใหม่ วันนี้ว่ากันถึงเรื่องของกระจกครับผม แต่ไม่ใช่กระจกธรรมดา เพราะนี่คือกระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภีไปกันใหญ่ละสมองไม่เกี่ยวเลย ผมกำลังพูดถึงนี่ฮะกระจกอัจฉริยะเฮ้ย อัจฉริยะยังไง เริ่มจากอันนี้ก่อนเปิดไฟปั๊บ อันนี้ ธรรมดาไปเหรอ มันต้องมีมากกว่านี้สิ ไม่งั้นจะอวดจะโชว์ทำไมล่ะครับ นี่ฮะ กดไปที่นี่ฮะฟับ
Bluetooth mode.
เฮ้ย Bluetooth Mode มีไว้ทำไมวะ เฮ้ย เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กัน Bluetooth Mode กดปั๊บ
Bluetooth is connected.
และคุณจะเห็นถึงความอัจฉริยะของ กระจกบานนี้ครับ
ไม่จำเป็นต้องบอก
คุณเอ๋ย
ใจเธอถึงฉัน
ฟังเพลงได้ด้วยครับผม เห็นไหมล่ะ นี่คือกระจกอัจฉริยะนะครับ Smart Mirror ของอะไรกันเหรอ ผมจะบอกยี่ห้อให้ฟังจะจะจัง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  นี่คือยี่ห้อกราเทียครับผม บ้านผมฮะ ต้องนี่เลยฮะ Smart Mirror จากกราเทียเท่านั้นครับผม สุดยอดไปเลยคุณ ไม่ได้ติดแค่ห้องเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำห้องอื่นต่อ ตามมา และนี่คืออีกหนึ่งห้องของผมนะครับ ที่ติดกระจกจากกราเทียครับผม นี่ฮะ ผมจะอธิบายให้ฟังสักหน่อยหนึ่งอัจฉริยะแบบไหนบ้าง นอกจากฟังเพลงได้แล้วนะครับ นี่ฮะ มีนาฬิกาบอกเวลาครับ มีบอกอุณหภูมิครับผม และตรงนี้คุณเห็นไหม นี่เขามีแบบไล่ฝ้าให้ได้ด้วยนะ สุดยอดไหมอะนอกจากไล่ฝ้าแล้วนะครับ นี่ฮะ ไฟเขาก็เปลี่ยนสีได้นะครับ คุณกดค้างไว้เลยแบบนี้ เฮ้ย เห็นไหมล่ะ นี่ฮะ อยากได้โทนไหนคุณก็เพียงแค่ปล่อยนิ้วครับผม สุดยอด กระเทีย แน่มาากกระจกอัจฉริยะในดวงใจต้องกระเทียครับผม บ้านนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับอ้าวไม่ธรรมดายังไงก็ดูแล้วก็เหมือนเอ๊ะเหมือนเป็นกระจกทั่วไปทานโทษคุณเอ๋ยมองเผินๆนะฮะเหมือนกรอบรูปอ่ะสวยงามนะแล้วเปิดไฟปั๊บปั๊บเฮ้ยจบแล้วเหรอก๊อฟยังไม่จบฮะดูดีให้ดี นิ้วดัชนีกดแตะไปเลยฝับ นี่คุณเห็นไหมคุณเห็นไหมคุณเห็นไหม สีไฟเห็นไหมคุณ เปลี่ยนไปเรื่อยๆคุณอยากได้เฉดไหนคุณก็ปล่อยนิ้วฮะ เฮ้ย เจ๋งว่ะชอบจังเลยอะแต่จะให้ดีนะคุณต้องไปที่โชว์รูมของเขาผมบอกเลยครับว่าเขามีกระจกให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายแล้วกระจกอัจฉริยะของเขานะฮะแต่ละแบบแต่ละอย่างโอ้โหคุณไปดูเองเลยฮะที่เลียบด่วนครับผม C D C คุณเดินเข้าไปด้านในโชว์รูมเห็นชัดเจนตัวเบ้อเร่อนะฮะเขียนไว้เลยว่ากราเทียสุดยอดจริงๆหรือไม่อย่างนั้นฮะโทรไปติดต่อก่อนได้เลยนะครับตามที่ขึ้นให้ตรงนี้ฮะ
คลิปจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมา จะได้ไม่พลาดนะฮะ คลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะ กด Subscribe ให้ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอ้า กดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับ สนุกจริงๆ สุดยอดฮะ ขอบคุณทุกคนมากครับ